แฮ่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  Enderman สวัสดี ไอ้สัตว์ ไม่ Enderman ไม่ ตาย มีสมองมาด้วย ที่จริงมันมีสองอัน Fossil Wall คืออะไร แบทเทิลไม่เอาไม่เอาอันนี้ หมาไม่เอา ไม่เอา แบบวิ่งเมื่อกี้ แค่นี้ เพื่ออะไรวะมันแค่เนี้ย อุ้ย นี่คือปิดตายอุ้ยอุ้ย อู้ ซีวีเดอร์ ทำไม่เจอไม่ได้เลยว่ะทีนี้ ของเต็มอีก มีเวลาด้วย90 วินาทีไอ้90 นาที แล้วก็3 มาอย่าเช็ดนี่กับอีกอะ โอ้พระจันทร์สวย ดูเมืองไอ้นี่มันตายยัง ใกล้จะตายแล้วหมดเวลา พระจันทร์สวย เร็วไวมากเลย จะเลยเวลาไปเก็บของก่อนของเต็มเมืองบ้านหนึ่ง อันนี้เป็น creeper ที่เก็บกันได้ พระอาทิตย์กำลังมาแล้วเย่ บับมันบ้าบอบักอะไรของมัน เทคจะแพ็คนี่ พิมพ์ก็ได้ว่าน้อยกินอาหารสักทีเถอะมัน <laughs> มูจะกินอะไรอยู่ อันนี้ วิ่งเข้าบ้านวิลเลจเจอร์นะจำไรอย่าวิ่งเข้าบ้านวิลเลจเจอร์ ต้องวิ่งอ้อมอีก ทางมันเนี่ย ถูก วิ่งเข้าบ้านวิลเลจเจอร์ทีไฟไหม้บ้านแน่ เขาไม่มีอะไรจะพิมพ์เราก็ไม่มีอะไรจะพูด จังหวะนี้น่ามีเพลงนะ เมื่อกี้ทำไมเดินไม่ไหว อ๋อ งำ งำงำงำ โอ้ The Ancient One ไม่ใช่ The Ancient โอ้โหคือสมบูรณ์เลย ยอด เป็นทอง อันนี้ก็ไป นี่มา นี่ก็ไป นี่มาซีเดียนประตู เดี๋ยวเราประตูแล้ว ประตูกลับบ้านกันดีกว่า จุดไฟได้แล้วไหมเนี่ย <laughs> มีใครจะไปมีสองอะไรวิ่งเข้านรกแล้วก็ออกไปไม่ได้ คนดูสองคนขนาดนี้ได้ตายอย่างสิ้นสุดเป็นหนึ่งตัวแล้ว น่าสมเพชก่อนนะครับ Let's go ตามไปมาโอเคครับตามไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่แล้ว ตายไปอีกนิด เดี๋ยวผมไปที่ โอ้สงสาร บาดไฟไหม้ไง <laughs> วิ่งมา ประสบอุบัติเหตุให้หมดเลย มันจะทางเร็วอยู่ไหน วิ่งเข้าประตู ว้าลงไปเลย เดี๋ยวจะตอบกับ ไอ้ แคนดี้เวทชื่อ อะไรเนี่ย มันเปิดตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงกันได้ไงวะ เสียงเกมมันดังไป ได้ไง วิ่งมาสีแดงตกใจหมด โยนของให้หมดโยนของให้หมดไม่ใช้ขี้เกียจ แล้วก็ไปใช้ที่หลังปั๊มหินปั๊มแร่อะไรเนี่ย ปักธงไว้ <laughs> อันนี้ไปปั๊มวางขี้เกียจขี้เกียจจัดไปวางให้หมดขี้เกียจ ได้เวลาเอาอาหารเดี๋ยวไปตบกับบอสแล้วเอ้ยไม่ใช่ตบกับไอ้นั่นแล้ว เบื่อ เป็นทองขอ7 ลูก แล้วเป็นทองมันทำไงวะ <laughs> ทอง7ก้อนเอ้ยทอง9ก้อน มา กดเก็บไปเก็บสิ ตบไหม ฮะตบกันไหมฮะมีคุณแก่นะ ตบกันไหมโอเค ฮะตบกันไหมฮะ เนี่ยเสียงมีคุณแก่แล้วนะเฮ้ย อันนี้นาวิชั่นอันนี้เอฟ2นาวิชั่นไปคนเดียวพอเปลืองพื้นที่ แผนที่อันนี้นะอันไหนวะ อันนี้ดิ61มันแป้แก16อันนี้4อันนี้อะไรวะ อันนี้บ้านอันนี้นรก ตัวให้ดูโดดบ้านไป อันไหนวะ อันนี้อันนี้วิลเลเจอร์คุณโถสักทีโอ้โหหาของยากเย็น ของมันเยอะซะเหลือเกิน ยัดมันเข้าไปเลย